ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับวิชาฟิสิกส์เนาะเพิ่มเติมนะครับ เป็นการเริ่มต้นเกี่ยวกับการเรียนฟิสิกส์นะครับ นะก่อนอื่นที่เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาฟิสิกส์เนี่ยเราจะต้องมารู้พื้นฐานก่อนว่า พื้นฐานที่สำคัญเกี่ยวกับการเรียนฟิสิกส์เนี่ยมีอะไรบ้าง และมีที่มายังไงนะครับ เรามาดู บทแรกเลยนะครับ บทนำนะครับ บทนำบทที่ 1 ก็คือบทนำ บทนำเนี่ย เราก็จะกล่าวถึงอะไร 1. ความหมายของวิชาฟิสิกส์นะครับ วิชาฟิสิกส์ก็เป็นวิชาที่ นะครับพยายามที่จะ อธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ โดยใช้หลักการและเหตุผลนะครับ ซึ่ง มีทั้งแนวคิดการทดลองแล้วก็ ทฤษฎีต่างๆ เพื่อที่จะเอามาอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ และฟิสิกส์นะครับ วิชาฟิสิกส์นะครับ สิ่งที่เป็นพื้นฐานนะครับในการที่เราจะนำมา เรียนรู้ฟิสิกส์ก็คือวิชา คณิตศาสตร์ ดังนั้นนะครับ นักเรียนคนใดที่มีปัญหาทางคณิตศาสตร์นะครับ พอมาเรียนฟิสิกส์ก็จะทำให้ดู ยุ่งยากขึ้นมาทันที ดังนั้นนะครับใครที่อยากเรียนฟิสิกส์ให้เข้าใจจะต้องมี พื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์ที่ดีพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งแรกที่เราควรจะ รู้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนฟิสิกส์นะ ทีนี้ในความรู้ทางฟิสิกส์นะครับ ความรู้นี้ มาได้อย่างไรนะครับ ความรู้ในทางฟิสิกส์นะครับ ก็จะมาได้2ทางด้วยกันนะครับ 1 ก็คือ ประสบการณ์ก็คือการสังเกตการ รวบรวมข้อมูลการทดลองนะครับ นะสรุปผลวิเคราะห์ผลก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางแรก ซึ่ง คนพวกนี้ก็จะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ ระดับต้นๆนะครับ ก็จะเป็นพวกนิวตันนะครับ อันที่2นะครับ ก็จะเป็นทฤษฎีนะครับ ก็จะเกิดจากแนวคิดนะครับ ตัวอย่างก็คือไอน์สไตน์กับอะไรครับ เจมส์คลาร์กแม็กเวลล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นักวิทยาศาสตร์ที่ใช้เกี่ยวกับแนวคิด นะเพราะฉะนั้นในความรู้ฟิสิกส์นะครับ ก็จะมีอยู่2ทางด้วยกันก็คือการทดลองแล้วก็การ ใช้แนวคิดนั่นเองนะ แต่สุดท้ายแล้วนะครับทั้งสองทางเนี่ย ก็จะมี การทดลองมาสนับสนุนความถูกต้องนะนั่นเองนะ คนแรกตัวนี้จะเป็น นิวตันนะฮะอันนี้เป็นนิวตัน คนที่2ก็จะเป็น ที่เป็นอันนี้ก็จะเป็นไอน์สไตน์นะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะเราน่าจะรู้จักกันดีนะเอาสองท่านละกันนะครับสองท่านนี้ ต่อมานะครับ <coughs> เมื่อเราทราบแนวทางของฟิสิกส์แล้ว ว่าฟิสิกส์คืออะไรนะครับ ฟิสิกส์เนี่ยได้มาจากกี่แนวทางนะครับเราทราบมาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดูขอบข่ายว่า การเรียนฟิสิกส์เนี่ย มัน จะต้องเรียนเนื้อหาอะไรบ้างนะตอนนี้ก็จะเกริ่นนำเฉยๆนะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมาย นะครับแค่เกริ่นนำให้เรามองภาพรวมให้ได้ก่อน ว่าในขอบเขตของวิชาฟิสิกส์เนี่ย เขาจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ มาดูส่วนแรกนะครับก็คือในระดับ ต้นเลยนะครับเราก็จะมาพูดถึงกลศาสตร์คือมันจะพูดถึงเกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่เป็นส่วนใหญ่ นะครับก็จะเป็นพวก มีบทนำที่เราจะเรียนกันนี่แหละนะฮะก็จะมีบทนำมีการเคลื่อนที่ มีแรงและกฎการเคลื่อนที่มีกฎแรงโน้มถ่วงมีการเคลื่อนที่แบบต่างๆในการเคลื่อนที่แบบต่างๆก็จะมีโปรเจกไทล์วงกลม ดาวเทียม การเลี้ยวโค้ง การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกล่าวถึงในอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือสิ่งแรกนะอันที่2ก็คือกลศาสตร์2เมื่อพูดถึงแรงแล้วนะกลศาสตร์1จะพูดถึงแรงใช่ไหม กลศาสตร์2จะพูดถึงอะไรครับงานและพลังงานโมเมนตัมและการชน การหมุนสมดุลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ งาน นะ อันนี้ก็จะเป็นกลศาสตร์2นะครับก็ เนื้อหาตรงนี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะฮะมาดูในส่วนที่3ครับ ส่วนที่3ก็จะเป็นของคลื่น นะฮะ คลื่นนะครับ ตรงนี้คลื่นก็จะเป็นคลื่นกลคลื่นเสียงคลื่นแสงนะฮะ แล้วก็แสงและทัศนอุปกรณ์เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคลื่นนะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ สุดต่อไปก็คือไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็จะเป็นพวก ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราก็ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้ากระแสตรงพวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ไฟฟ้า แม่เหล็กนะไฟฟ้ากระแสสลับก็คือที่ใช้ตามบ้านเรือนของเราแล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือพวกโทรศัพท์ที่เราใช้การกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของไฟฟ้าสุดท้ายก็จะเป็นฟิสิกส์แผนใหม่นะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ของไหลความร้อนและทฤษฎีจลน์ของแก๊ส ฟิสิกส์อะตอมฟิสิกส์นิวเคลียร์อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมในการเรียนวิชาฟิสิกส์นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนะก็จะเป็นส่วนแรกก็จะเป็นกลศาสตร์ที่1 2 ก็คือกลศาสตร์ 2 3 ก็คือคลื่น 4 ก็คือไฟฟ้า 5 ก็คือฟิสิกส์แผนใหม่เกี่ยวกับพวกอะตอม เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบเขตในการเรียนฟิสิกส์นะครับทีนี้ มาดูคำถามนะครับคำถามนี้นักเรียนก็สามารถที่จะตอบได้นะครับ คำถามข้อที่1นะครับ นี่ครูเฉลยแล้วนักเรียนก็เขียนลงไปในสมุดเลยนะครับ เขาบอกว่า ข้อที่ 1 ความรู้ในวิชาฟิสิกส์ นะครับที่ได้มาจากประสบการณ์และทฤษฎีนั้นจะต้องมีอะไรเป็นข้อสนับสนุนนะครับ แน่นอนนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นการที่ได้จากการสังเกตหรือได้มาจากเนี่ยการสังเกตนะสังเกต หรือแนวคิด สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะมายืนยันความถูกต้องคืออะไรครับ ก็คือการทดลอง ใช่ไหมครับการทดลองว่า ไอ การสังเกตเนี้ย แนวคิดเนี้ยมันถูกต้องไหมนะก็เราก็ต้องมาทำการทดลองนั่นเองเนาะข้อที่2ครับ ข้อที่2พื้นฐานสำคัญของวิชาฟิสิกส์เนี่ย คือวิชาใดนะครับอันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะก็คือคนที่จะเข้าใจ ฟิสิกส์ได้เขาก็ต้องมีวิชาคณิตศาสตร์ ที่ใช้ได้พอสมควรนะครับก็เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ แม่นคณิตศาสตร์นะครับครูฟันธงได้เลยว่าเรียนฟิสิกส์ยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเก่งฟิสิกส์ก็คณิตศาสตร์ก็จะต้องไป ทบทวนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ในระดับการสอนของครูเนี่ยครูก็จะ เอาพื้นฐานคณิตศาสตร์ให้ด้วยนะครับเพิ่มเติมให้ด้วยนะไม่ต้องกลัว นะแค่เราขยันเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้ได้นะครับสุดท้ายข้อ3นะครับอันนี้เป็นการตอบเกี่ยวกับแนวคิดก็ไม่เป็นไรนะ การเรียนวิชาฟิสิกส์ในห้องเรียนนักเรียนคิดว่าควรจะเตรียมตัวหรือวางแผนการเรียนอย่างไร ถึงจะได้ผลดีอันนี้เป็นคำถามปลายเปิดนะครับก็นักเรียนก็สามารถที่จะตอบคำถามได้เองนะครับ ถ้าครูแนะนำก็จะเป็นอะไรครับ อ่านมาก่อน อ่านเนื้อหา อ่านเนื้อหาล่วงหน้า นะฮะแล้วก็ทบทวนที่ครูสอน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้ เรียนรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์เนี่ยเราก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูคำถามตรงนี้นะครับอันนี้ครูก็จะ เฉลยให้เลยแล้วกันนะฮะก็นักเรียนแค่ไปทบทวนนะครับไปทำความเข้าใจนะครับอันนี้เป็นบทนำง่ายๆไม่มีอะไรยากเท่าไหร่เนาะ จุดมุ่งหมายในการเรียนวิชาฟิสิกส์เนี่ย นะฮะ ก็คืออะไรนะครับเขาบอกว่าจุดมุ่งหมายหลักของวิชาฟิสิกส์ อยู่ที่การศึกษาความรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับก็คืออะไรครับ ก็คือ เพื่อให้เรารู้และเข้าใจธรรมชาติให้มากที่สุด เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดพัฒนาต่างๆนั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง <coughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับพวกหน่วยนะต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวครูจะหยุดก่อน